อากาศที่ผันแปร และฤดูกาลที่ผันเปลี่ยน สิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ ได้ถือกำเนิดจากธรรมชาติ มาเลือกเหล่าภูตจิ๋วตัวน้อย ให้มาร่วมมือไปกับเรา Pixies ภูตจิ๋วจอมป่วน เป็นบอร์ดเกม Family เล่นได้ สองถึงห้า คน ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ แปด ปีขึ้นไป ผู้เล่นจะต้องวางแผนสะสมการ์ดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เพื่อสร้างชุดคะแนนที่ดีที่สุด ผู้ที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป การจัดเตรียมเกมนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่สับการ์ดและคว่ำเป็นกอง และสุ่มหาผู้เล่นคนแรก เกมนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด สาม รอบ ผู้เล่นคนแรกจะเปิดการ์ดจากกองการ์ดตามจำนวนผู้เล่นในเกมนั้น หากเล่น สอง คน เราจะเปิดการ์ด สี่ ใบ ผู้เล่นแต่ละคนจะหยิบการ์ดหนึ่งใบจากที่เปิดมา วางลงในพื้นที่ของตัวเอง หลังจากเลือกการ์ดเสร็จ ผู้เล่นคนสุดท้ายจะได้เล่นเป็นคนแรกในตาถัดไป ในการวางการ์ดนั้น เราจะมีพื้นที่คนละ เก้า ช่อง และวางการ์ดลงในช่องที่มีตัวเลขตรงกับที่ระบุไว้บนการ์ด การ์ดที่อยู่ในพื้นที่อาจมีผลต่อการวาง อาจจะเกิดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สามสถานการณ์ หนึ่ง ผู้เล่นไม่มีเลขนี้หงายหน้าอยู่ในพื้นที่เล่น ให้วางการ์ดลงบนช่องเลขนั้นๆ หากช่องนั้นมีใบคว่ำอยู่ ให้วางการ์ดใหม่ทับ สอง มีการ์ดนี่หงายหน้าอยู่ อันนี้จะต้องเลือกใบใดใบหนึ่งหงายหน้านะ การ์ดที่หงายหน้าและทับไว้ จะถือว่าสมบูรณ์ จะเป็นคะแนนตอนจบรอบ สาม มีการ์ดเลขนี้อยู่และการ์ดสมบูรณ์แล้ว จะต้องวางการ์ดนั้นคว่ำหน้าไว้ วางช่องไหนก็ได้ ไม่สนตัวเลข สามารถถูกวางทับได้ แต่ไม่สามารถวางด้านใต้การ์ดเพื่อให้สมบูรณ์ได้ เกมจะจบรอบจะเกิดขึ้นเมื่อ หากในตอนจบตานั้น มีผู้เล่นวางการ์ดครบ เก้า ช่อง โดยไม่สนใจว่าการ์ดนั้นจะหงายหรือคว่ำอยู่ แต่ละคนนั้นก็จะนับคะแนนกัน การนับคะแนน การ์ดสมบูรณ์แต่ละชุดจะมีค่าเท่ากับตัวเลขที่ระบุบนการ์ด สัญลักษณ์ก้นหอยจะได้รับ หนึ่ง คะแนน กากบาทเสีย หนึ่ง คะแนน การ์ดพิเศษจะได้รับ หนึ่ง ก้นหอย ต่อการ์ดหงายหน้าที่มีสีตามระบุ จะนับหมดไม่ว่าการ์ดนั้นจะสมบูรณ์หรือไม่ก็ตาม และพื้นที่ที่ใหญ่สุดของผู้เล่น การ์ดแต่ละใบในพื้นที่นั้นจะมีค่าต่างกันในแต่ละรอบ ตามนี้เลย การ์ดหลากสีจะถือว่าเป็นการ์ดทุกสีตลอดเวลา ทั้งในการนับคะแนนพื้นที่สีและการ์ดพิเศษทุกใบ นับคะแนนเสร็จแล้ว จัดเตรียมเกมและเล่นรอบต่อไป เล่นครบ สาม รอบ คะแนนรวมของใครมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป และนี่คือวิธีการเล่น Pixies ภูตจิ๋วจอมป่วน สามารถเป็นเจ้าของบอร์ดเกมนี้แล้วที่เว็บไซต์ Tower Tactic Games ร้านหนังสือ และร้านบอร์ดเกมทั่วประเทศ